The Viral Hits Award 2024 ผู้เข้าชิงในสาขา Best Yuri Series Couple of the Year Award ได้แก่ หลิงออม Engfa Charlotte น้ำตาล ฟิล์ม ฟรีนเบกกี้ ฝ้ายโยโก มิวเลิฟ ผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขา Best Yuri Series Couple of the Year Award ได้แก่ Engfa Charlotte
สวัสดีค่ะ พวกเราอิงลอดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณ The Viral Hit Award นะคะ 2024 ที่ให้รางวัลพวกเราอิงลอดค่ะ ในสาขา
สาขา Best Yuri Series Couple of the Year ค่ะ
ค่ะ พวกเราก็สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยกัน support พวกเราอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ